เพิ่งรู้ครับว่าแถวบ้านของคิมหันนี่ มีคนใช้โลโว่รุ่นเก่ากึกอยู่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับข้างหลังนี่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไร เดี๋ยวไปสอบถามกันดูครับว่าโลโว่ตัวนี้ได้มายังไง เป็นมายังไง ไปดูกันครับสวัสดีครับผม ขอสอบถามรถไถคันสีแหล่ๆนี่ลองเบิ่งแหน่ครับ ได้มาจังใดครับผม <laughs> เป็นมาจังใด
โอ้ย ซื้อได้มาแต่หนองบัวซ้อครับ
รถนี่น่าจะโดนแล้วเนาะครับ อายุรถประมาณจักปีครับผม
ผมตอบบ่ได้
<laughs> ตอบบ่ได้กันซื้อต่อมือเข้ามาเนาะ
ตอบบ่ได้ ซื้อต่อมือเขามาครับ
เออใช้งานเป็นจังไดครับใช้งานเป็นจังได
ใช้งานก็โอเคอยู่ครับผม
เงาะไอ้มันมีอะไรบ่เขาถามว่ารถซุมนี้มีอะไรบ่
รถก็คล่องตัวดีอยู่แต่ว่าอะไหล่นี่อะไหล่ผมมันสั่งในอินเทอร์เน็ตเอาครับ
ก็คล่องตัวดี อ๋อสั่งในเน็ตได้นี่เห็นบ่เขาบอกว่าอะไรหายากยากอยู่ไสใส่ในโทรศัพท์สั่งได้เลย
ครับสั่งในเน็ต ครับก็เป็นบางตัวครับแต่ว่าบางตัวก็ต้องได้ดัดแปลงนำแหน่คืรับ
เป็นบางตัว อ มแต่ถามว่ามันใช้งานโอเคอยู่แม่นบ่ครับ
ก็คล่องตัวดีอยู่
คล่องตัวดีเดี๋ยวพาผมไปเบิ่งไกลๆดูครับผม
ครับ ครับ
นี่ครับ สอบถามผู้ใช้งานจริงโอ้ยเบิ่งสีนี่ล่ะไปเบิดแล้วนะครับ <laughs> มีแต่ขี้เมียงแล้วนะครับผมรุ่นนี้จักแรงครับนี่
28ครับ
28โอ้ยโตมันคือส่ง <laughs> วามรถ36 40เข้าผมนี่เนาะนี่เนาะ อ๋อมีอันใดเนี่ยที่ว่างอแงนะครับใช้งานมาแล้ว มีแบบใดมีอันใดที่คืดยากในการใช้งานเนี่ยครับผม
ก็สิมีอั่นไอ้มันโดนเนาะตามอายุมันก็สิเรื่องของการรั่วการอิหยังจั่งซี้
เออ อ๋อรั่วซึม
ครับ
รั่วซึมรั่วซึม
เราก็สิได้เติมน้ำมันไฮดรอลิก
เติมน้ำมันให้
เติมน้ำมันไฮดรอลิกเรื่อยๆ
<laughs> เออ น้ำมันให้ก็ใส่ทั่วไปเนาะ7884
แม่นครับแม่นครับ
เครื่องยนต์งอแงแน่บ่ครับผม
บ่ครับบ่
บ่เลยเนาะป๊าดโธ่ มันแปะ20 ปีแล้วบ่เบิ่งจากสภาพนี่โอ
เครื่
้
องยนต์ดีอยู่ครับแน่นดีอยู่
สตาร์ทติดชึ่งเลยเนาะครับเนาะนี่ครับเนาะ
ก็แต่ว่าผมบ่ได้ต่อระบบไฟแบบเดิมๆไว้ครับ
อ๋อ อ๋อๆๆๆแต่สตาร์ทติดอยู่เนาะครับเนาะ
ติดติดครับ
ใช้งานได้ปกติ
แม่นครับ
ได้มาหลายปานใดครับ
ผมซื้อมา85,000
ห้วย <laughs> มันเป็นตาสะออนเด้อ80,000อ่า โต ก็ใช้งานได้อยู่เด้เนาะครับเนาะนี่ครับผ่าน
3-4 ปี4 ปีครับตั้งแต่มาอยู่
ได้มา 4 ปี
ครับมาอยู่กับเจ้าของ
อยู่นำ 4 ปี รุ่นนี้นี่เข้ามาในไทยนี่โดนแล้วนะครับ อันนี้คนทั่วไปเขาจะเข้าใจว่าอ๋อเป็นแบรนด์ยูโรยูโรที่จริงแล้วเป็นแบรนด์จริง ๆ ของเขาคือ Lovol Proton นะครับ Lovol Proton โอ้ระบบเกียร์อิหยังกับบ่ทันได้มีปัญหาเนาะครับเนาะ
ครับ
พวกเกียร์พวกอิหยังมีปัญหาเนี่ยบ่
ผมสิลองสตาร์ทเบิ่งเด้อ
เอาลองมึงลองมึงดู
แต่ว่าจอดไว้โดนแล้วเดะนี่
<laughs> โอ้สตาร์ทมือครับ <laughs>
ต่อตรงเลยครับต่อ
ต่อตรงเลย เออใส่งานได้เสย นี่แหละครับผม โอ้บ่แม่นว่าเฮาก็เข้ามาอยู่ในบ้านเฮานะครับเนาะแบรนด์นี้ก็มาโดนแหละเบิ่งจากสภาพรถนะครับผม เพลาหน้าเคยมีปัญหาเนี่ยบ่ครับผม
บ่ครับ
บ่เคยมีปัญหา
ก็บ่มีปัญหาหยัง
เพลาหน้าบ่เคยหัวเคยซึมเนาะก็มีแต่คันชักนี่แหละเนาะคันชักน่าสิเป็นโอลิงเป็นเอียงนี่แหละ
บ่
ก็หาเปลี่ยนได้
ผมได้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ รอบล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนแผ่นคลัตช์
เมื่อไหร่ไปไหนครับผม
แผ่นคลัตช์นี่ คือ ผมสั่งในเน็ตนี่มันจะมีเฉพาะ55แรงแต่ตัว28แรงมันบ่มีผมก็ให้ร้านเขาแต่ง
เขาแปลง
ย่ำผ่าให้ครับผมครับ
ใส่ได้เสย
ใส่ได้กับปกติครับ
ใส่งบหลายปานใดครับในการซ่อมคลัตช์นี่
ผมเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองหลายปานใดครับเอาต้นทุน
เฉพาะแผ่นคลัตช์นี่ผมย่ำอยู่ประมาณ 1,500ครับ
โอ้
บ้านไปเลย
ยค่าไหล1,500พี่น้องเอ้ยนะครับผมไฟหน้า LED ครับโอ้โหอย่างเท่ครับ <laughs> นะครับนี่ครับซ่อมคลัตช์เบิด1,500ครับซ่อมเองครับผม เอาบ่ได้เฮ็ดยากแม่นบ่ครับผม
บ่
ก็ทั่วไปคือจังรถไถปกติเลยแล้วเนาะ
แม่นครับก็ตัดท่อนทั่วไป
โอ้ บ่มีหยังซับซ้อน นี่แหละครับ อ้าวขึ้นเสยดันหน้าขึ้นเสย นี่ครับ จากผู้ใช้งานจริงครับก็ต้องเร่งซอยนิดเล็กน้อยนะบนเถาเนาะนะครับผม
ครับ
ธรรมดานะครับ รถแค่28แรงหนึ่งครับพี่น้องนะครับ นะครับเห็นยูโรอย่างนี้คือสติกเกอร์ในบ้านเราครับมาแปะนะครับบริษัทยูโรเทคนำเข้าครับแต่ ชื่อจริงๆแบรนด์ของเขาคือโฟลตอนครับนี่ครับ โลโวโฟลตอนนะครับนี่ครับโลโก้ของเขานะครับ ตัวนี้คิมหันก็สั่งได้อยู่นะถ้าสนใจนะครับแต่ก็ต้องเสียค่านำเข้าเองนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วครับก็จะเป็นพวก40 50ตู้แอร์แล้วครับผม อะไรก็หาซื้อได้ทั่วไปจากผู้ใช้งานจริงก็ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องกังวลครับสั่งได้ทุกอย่างมีทุกชิ้นนะครับผมอาจจะได้รอนิดนึงแต่ ก็อย่างที่ว่าครับรถมันเป็นรถที่นอกกระแสครับผมนี่แหละครับกับผู้ใช้งานจริงครับ ตามที่เห็นในคลิปเลยครับ ไปสอบถามผู้ใช้งานจริงๆครับกับ ยูโรนะครับหรือชื่อจริงๆคือ โลโวโฟลตอน28 แรงนะครับเผาหน้าแห้งๆแต่อย่างอื่นก็เปียกนะครับ <laughs> ไปเห็นหลายๆคันก็อย่างเงี้ยแหละครับผมมันใช้งานได้ก็ใช้งานไปก่อนนะครับอันไหนที่มันใช้ไม่ได้จริงค่อยซ่อมบำรุงครับอย่างคลัตช์หมดเนี่ยซ่อมหมดไปทำเองนะ 1,500 บ้าบอครับอะไรนะครับ <laughs> แค่นั้นเองครับ ไม่ลำบากใจเลยครับดูจากรอยยิ้มของผู้ใช้งานครับ 85,000 ได้มาใช้งานประมาณนี้ 4 ปีแล้วคุ้มมากครับ อายุรถจริงๆ น่าจะประมาณ 12-13 ปีนะครับ ก็ประมาณนั้นตามที่มีข้อมูลว่ารถรุ่นนี้นำเข้าตอนไหนนะครับ ขนาดรถรุ่นเก่ายังหาอะไหล่ได้ครับ ยังหาอะไหล่พอได้อยู่ครับ บางอย่างก็ต้องแปลงนะ ก็ธรรมดาครับ แต่ถ้ารถรุ่นใหม่ๆ อย่างที่คิมหันเอาเข้ามาขาย ไม่ว่าจะเป็น 40 ตู้แอร์ 50 ตู้แอร์ 75 ตู้แอร์นะครับ 110 พวกนี้มีอะไหล่พร้อมเลยครับผม แล้วก็สั่งได้ด่วนด้วยนะครับ ถึงว่าอะไหล่จะหายากแบบไม่มีในสต็อกที่คิมหันอยู่ก็สั่งด่วนขึ้นเครื่องบินมาได้เลยครับผม ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ซื้อมาถูกใช้งานคุ้มนะครับ รุ่นใหม่ๆ ที่คิมหันมีอยู่ก็ราคาก็ไม่แรงด้วยครับ สนใจสอบถามได้ครับ 092-535-7371 เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มาเล่าประสบการณ์ชัดๆ ให้ฟังครับ ไปเจอจริงๆ ที่หมู่บ้านตัวเองครับ ไม่รู้มาก่อนครับว่าที่นี่มีโลโว่ใช้งานจริงๆ อยู่ครับ